วัตถุ มวล 1 กิโลกรัม ผูกติดกับเชือกยาว 80 เซนติเมตร ถูกดึงขึ้นจนเชือกและวัตถุ อยู่ในแนวระดับ แล้วปล่อยลงมาให้ชนกับวัตถุอีกก้อนหนึ่ง ซึ่งมีมวล 5 กิโลกรัม วางอยู่บนพื้น การชนเป็นแบบยืดหยุ่น ถ้าวัตถุมวล 5 กิโลกรัม เลื่อนไปได้ 1 เมตร แล้วหยุดนิ่ง จงหาสัมประสิทธิ์ความเสียดทาน เราจะมาดูวิธีการทำโจทย์ข้อนี้กันนะครับ เริ่มเลยเราก็จะมาวาดรูปซ้ำอีกรอบหนึ่งก่อน ตรงนี้จะเป็น มวล 5 กิโลกรัมวางอยู่ข้างล่างและมีเชือกแขวนกับมวล 1 กิโลกรัม ไว้เพื่อจะ เด้งไปชนมวล 5 กิโลกรัมในภายหลังนะครับ โดย เราจะใช้ เรื่องพลังงานเข้ามาช่วยแก้ในข้อนี้ โดยกำหนดให้ตรงนี้เป็นจุด A ตรงนี้เป็นจุด B เราจะใช้พลังงานช่วยจากกฎอนุรักษ์พลังงานนะครับ ก็คือ พลังงานทั้งหมดที่จุด A ก็คือซิกมา EA จะเท่ากับ พลังงานทั้งหมดที่จุด B ก็คือซิกมา EB ที่จุด A เรากำหนดให้จุดต่ำสุดเนี่ย มีศักย์เป็น0ที่จุด A จึงมีแค่พลังงานศักย์เนื่องจากไม่มีความเร็ว จะได้ว่าที่จุด A มีพลังงานศักย์คือ m g h เท่ากับ ที่จุด B จุด B เนี่ย เป็นจุดข้างล่าง จะมีความเร็วก็คือ หลังจาก มวล A วิ่งเข้าทำ มวล B แล้ว จะทำให้ มีความเร็วเป็น 1/2 m v b square โดยตรงเนี้ย ที่จุด A มวลนี้จะค่อยๆเลื่อนมาตรงนี้ ตรงนี้จะมีความเร็วเป็น เราจะกำหนดให้เป็น VB เพื่อหา VB นี้ออกมา โดย จากสูตรเราก็ดู ตรงนี้ m กับ m สามารถตัดกันได้ ตัดทิ้งไป g คือ 10 เป็นค่า gravity แรงโน้มถ่วง h คือ ระยะสูงจากที่โจทย์กำหนด โจทย์บอกว่าเชือกยาว 80 เซนติเมตร หมายความว่า เชือกยาว 0.8 เมตร ตรงนี้ก็ต้อง 0.8 เมตรด้วย เนื่องจากเชือกห้อยลงมาได้พอดี จะเป็นสูง 0.8 เท่ากับ 1/2 VB square จะได้เป็น VB เท่ากับ 4 เมตรต่อวินาที โดยก่อนชนเนี่ย ตัวที่จะถูกชนคือมวล 5 กิโลกรัมตรงนี้หยุดนิ่ง เราจะมีสูตรลัดคือ v 2เท่ากับ 2 p 1ก่อนชน หารด้วย มวลทั้งหมด อันนี้คือสูตรลัด ถ้าเกิดมีการ ชนซึ่ง มวลก้อนที่2หยุดนิ่ง เราจะสามารถหา ความเร็วปลายของมวลก้อนที่2ได้ ถ้าความเร็วต้นของมวลก้อนที่2หยุดนิ่ง โดยสูตรลัดนี้ จำไปเลยนะครับ เพื่อง่ายต่อการคำนวณโจทย์เวลา entrance เนื่องจาก เวลา จะน้อยมากในการคำนวณ ถ้าเราจำสูตรลัดไปได้เราก็สามารถทำได้เร็วขึ้นนะครับ จะได้ว่า เท่ากับ 2 คูณกับ p 1ก่อนการชน ก็จะมีแค่ ความเร็ว ของมวล 1 กิโลกรัม ซึ่งวิ่งมาด้วยความเร็ว 4 จาก VB ที่เราคิดออกมาได้คือ 4 ก็เป็นคูณกับ 1 คูณ 4 หารด้วยมวลทั้งหมด มวลตรงนี้ 1 กิโลกรัม มวลนี้ 5 กิโลกรัม 1 บวก 5 เป็น 6 มวลทั้งหมดคือ 6 กิโลกรัม จะได้ว่าเท่ากับ 4 ส่วน 3 เมตรต่อวินาที ตรงนี้เป็นบวก หมายความว่าเคลื่อนที่ไปทางขวา เนื่องจาก เรากำหนด ทางขวา เป็น บวก หลังจากนั้น เราจะมาดูที่การเคลื่อนที่ข้างล่าง เมื่อมวล 1 กิโลกรัมกระทบด้วยความเร็ว v1 ใหม่อีกที มวล 5 กิโลกรัม จะออกไปด้วยความเร็ว v2 เป็นระยะทางจากโจทย์กำหนดมาว่า 1 เมตร เราจะใช้สูตรพลังงานเข้ามาช่วยในการแก้ โดยสูตรพลังงานที่ว่าก็คือ EK 2เท่ากับ EK 1บวกพลังงานจาก 1 ไป 2 โดยสูตรนี้จำไปเลยนะครับ EK 2คืองานในภายหลัง EK 1งานตอนแรก และพลังงานในภายหลัง พลังงานตอนแรก และงานระหว่างจาก 1 ไป 2 คือ W จาก 1 ไป 2 นะครับ เราจะแก้โจทย์ข้อนี้ได้ไง เรามาดู EK 2นะครับ ตอนหลังไม่มีพลังงานจลน์ เนื่องจากวัตถุหยุด ทำให้พลังงานจลน์เป็น0เท่ากับ EK 1 EK 1จะมีพลังงานจลน์เนื่องจากมีความเร็วก็คือ 1/2 คูณ m คูณกับความเร็วที่เราหามาได้ เมื่อกี้ก็คือ 4/3 เมตรต่อวินาที v กำลังสองต้องยกกำลังสองลบกับงานจาก 1 ไป 2 จากตรงนี้ไปตรงนี้ จะมีงานที่มากระทำต้านก็คือแรงเสียดทาน และแรงเสียดทานสูตรก็คือ F เท่ากับ มิว N แต่เนื่องจาก N ในที่นี้คือแรง mg เนื่องจากแรงปฏิกิริยาเป็น mg จะได้ว่า F เท่ากับ มิว mg ทำให้ลบแรงเสียดทานก็คือลบมิว mg คูณกับระยะทางเพื่อให้ได้เป็นงาน ระยะทางที่เขาบอกโจทย์กำหนดมาก็คือ 1 เมตร คือระยะทางตรงนี้ จะได้ว่า 0 เท่ากับ เนื่องจาก m กับตรงนี้และ m ตรงนี้เหมือนกันจึงสามารถตัดกันได้ทั้งสมการ 1/2 คูณ 4/3 คูณ 4/3 ลบ มิว คูณกับ g คือค่าแรงโน้มถ่วง gravity ก็คือ 10 คูณกับ 1 ก็ได้ 10 เป็น 10 จะได้ว่า 10 มิวเท่ากับ 1 ส่วน 2 คูณกับ 4 ส่วน 3 จะได้เป็น 2 ส่วน 3 คูณกับ 4 ส่วน 3 จะได้ว่า มิวเท่ากับ 2 ส่วน 3 คูณ 4 ส่วน 3 หาร 10 ซึ่งเท่ากับ 8 ส่วน 90 หรือตอบโดยประมาณคือ 0.09 คือค่าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานของข้อนี้ครับ เรามาทบทวนดูวิธีการทำโจทย์ข้อนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ โดยโจทย์ข้อนี้นะกำหนดว่าวัตถุมวล 1 กิโลกรัม ผูกติดกับเชือกยาว 80 เซนติเมตร ถูกดึงขึ้นจนเชือกและวัตถุอยู่ในแนวระดับ แล้วปล่อยลงมาให้ชนกับวัตถุอีกก้อนหนึ่ง ซึ่งมีมวล 5 กิโลกรัม วางอยู่บนพื้น การชนเป็นแบบยืดหยุ่น ถ้าวัตถุมวล 5 กิโลกรัมเลื่อนไปได้ 1 เมตร แล้วหยุดนิ่ง จงหาสัมประสิทธิ์ความเสียดทาน โจทย์ข้อนี้ครับ เราก็จะมาดูวิธีการทำกันอีกรอบหนึ่งเพื่อทบทวนนะครับ วิธีทำก็คือ เราจะวาดรูปขึ้นมาก่อนอีกรอบหนึ่งในตอนแรกโดยเรากำหนดให้จุดที่จะปล่อยเชือกเป็นจุด A และจุดที่เชือกจะลงมาถึงเป็นจุด B เราจะใช้พลังงานเข้ามาช่วยในการทำโจทย์ข้อนี้ โดยเราจะใช้กฎอนุรักษ์พลังงาน ก็คือพลังงานทั้งหมดของระบบที่จุด A เท่ากับพลังงานทั้งหมดของระบบที่จุด B เราจะได้ว่าซิกมา E ที่จุด A เท่ากับซิกมา E ที่จุด B จะได้ว่าที่จุด E ที่จุด A จะมีพลังงานคือพลังงานศักย์อย่างเดียวเนื่องจากไม่มีความเร็ว จึงได้เป็น mgh คือสูตรของพลังงานศักย์เท่ากับพลังงานที่จุด B เนื่องจากเรากำหนดให้ที่จุดต่ำสุดศักย์เป็น0จึงไม่มีพลังงานศักย์มีแต่พลังงานจลน์ที่เปลี่ยนความเร็วเป็น VB ของมวล 1 กิโลกรัม เท่ากับจะได้เป็น1ส่วน2 mvb กำลังสองเราสามารถแก้สมการออกมาเพื่อหาค่า VB ได้ ตรงนี้จะได้เป็น 10 ก็คือค่า gravity คูณกับ s เนื่องจากเชือกยาว 0.8 เมตร ลงมาก็ยาว 0.8 เมตร สูงจึงเป็น 0.8 เมตร เท่ากับ 1 ส่วน 2 คูณกับ VB square คือค่า VB ที่เราต้องการหา เมื่อเราแก้สมการออกมา เราจะได้ VB เท่ากับ 4 เมตรต่อวินาที โดย สูตรลัดถ้าเรารู้ว่ามวลก้อนแรก นิ่ง และมวลก้อนที่ 2 มาชน เราจะใช้สูตร หามวลหาความเร็วตอนหลังได้ จากสูตร v 2เท่ากับซิกมา p ของมวลที่ 1 ก่อนชน หารด้วยซิกมา m ก็คือมวลทั้งหมด จะใช้สูตรลัดก็เนื่องจากเวลาสอบเนี่ยจะเป็น speed test ถ้าจำสูตรลัดตรงนี้ได้ก็จะทำโจทย์ได้เร็วขึ้น จะสามารถมีเวลาทบทวนมากขึ้น ตรงนี้จะได้เป็น 2 คูณกับ 1 คูณ 4 1 คูณ 4 มาจากไหน ก็ 1 ก็คือมวล 1 กิโลกรัม และ P1 ก่อนการชนก็คือ VB ที่เราหาก็คือ 4 เมตรต่อวินาที หารด้วย 6 6 มาจากไหน 6 ก็มาจากมวลทั้งหมดก็คือมวล 1 กิโลกรัมบวกด้วยมวล 5 กิโลกรัมเป็น 6 จะได้ความเร็ว เป็น 4 ส่วน 3 เมตรต่อวินาที เนื่องจากเรากำหนดทางขวาเป็นบวก ตรงนี้เป็นบวก ทำให้มีทิศไปทางขวา หลังจากนั้นเราจะมาใช้พลังงาน ช่วยอีกทีในการแก้โจทย์ ที่พื้น เนื่องจากตอนแรกเราดูระบบที่การชนตรงนี้ ต่อมาเป็นการเคลื่อนที่ของวัตถุที่พื้น มวล 5 กิโลกรัมเคลื่อนที่ไป เราจะใช้สูตร ek 2เท่ากับ ek 1บวกงานจาก 1 ไป 2 ก็คือพลังงานจลน์ตอนหลังเท่ากับพลังงานจลน์ตอนแรกบวกงานที่ทำระหว่าง 2 ตอน ในที่นี้พลังงานจลน์ตอนหลังจะเป็น0เนื่องจากมวล 5 กิโลกรัมหยุดนิ่ง จากที่วาดรูปมานี้ และเริ่มต้นมวล 5 กิโลกรัม มีความเร็ว ที่เราหามาได้ v 2ตรงนี้คือ 4 ส่วน 3 เมตรต่อวินาที จึงแทนค่าเข้าไปเป็น 1 ส่วน 2 คูณมวล คูณ v กำลังสองก็คือความเร็วก็คือ 4 ส่วน 3 ทั้งหมดยกกำลังสองลบกับ งานที่ทำระหว่างสองนี้ก็จะมีแรงเสียดทานเข้ามาต้าน จึงมีค่าเป็นติดลบ แต่สูตรของแรงเสียดทานคือ F เท่ากับมิว N และเนื่องจาก N คือแรงปฏิกิริยาจะเท่ากับ mg ในที่นี้ จะได้ว่า F เท่ากับมิว mg กลายเป็นลบมิว mg คูณกับ ระยะทางก็คือ 1 เมตร จะได้ว่า เท่ากับ1ส่วน2คูณ4ส่วน3ทั้งหมดยกกำลังสอง ลบมิวคูณกับ10 10 มิวเท่ากับ2ส่วน3คูณ4ส่วน3เราจะสามารถหาค่ามิวมาได้เท่ากับ8ส่วน90หรือประมาณ 0.09 จบวิธีการทำโจทย์ข้อนี้ครับ